นิยายจีนสุดมันฟังสนุกไม่ต้องอ่าน เรื่องเฉินผิงบุตรแห่งราชามังกร บทที่ สองพันแปดร้อยสอง มองโลกในแง่ร้ายคนคนนี้คือวากุที่เฉินผิงช่วยชีวิตไว้ในแหวน หลังจากที่วากุเห็นเฉินผิงเขาก็คุกเข่าลงกับพื้นทันที ผู้มีพระคุณคุณช่วยชีวิตฉันไว้โปรดยอมรับการบูชาของฉันด้วย วากุพูดและล้มลงอย่างแรงเฉินผิงผงะไปครู่หนึ่งและรีบยกวากุขึ้นด้วยมือของเขา พี่ชายแค่ยกมือขึ้นฉันไม่จำเป็นต้องทำของขวัญชิ้นใหญ่ขนาดนั้น เฉินผิงพูดกับวากุ วากุยืนขึ้นและมีรอยรุ้งบนหน้าผากของวากุในเวลานี้จะเห็นได้ว่าวากุนั้นแข็งมากเมื่อเขาคุกเข่าตอนนี้ ผู้มีพระคุณฉันมาจากทางเหนือสุดที่ซึ่งทรัพยากรมีน้อยและแห้งแล้งดังนั้นฉันจึงไม่มีค่าอะไรเลยถ้าคุณไม่ว่าอะไรฉันมีเหรียญหยกอยู่ที่นี่คุณรับได้ วากุหยิบเหรียญหยกที่แตกหักออกมาจากกระเป๋าของเขา และส่งให้เฉินผิง ฉันเคยพูดไปแล้วฉันแค่ทำงานเล็กๆน้อยๆฉันจะรับของของคุณได้อย่างไร เฉินผิงส่ายหัวและรีบปฏิเสธ แต่เมื่อมือของเฉินผิงแตะที่แผ่นหยกในมือของหม้อกระเบื้องความเย็นเยียบก็สัมผัสไปทั่วร่างกายของเขาในทันทีเฉินผิงผงะไปครู่หนึ่งด้วยความประหลาดใจในดวงตาของเขา คุณต้องรู้ว่ามีไฟในตัวของเฉินผิงแม้แต่น้ำแข็งของเกาฉีเจียก็ไม่สามารถแช่แข็งเขาได้ แต่แผ่นหยกที่อยู่ตรงหน้าเขาซึ่งดูไม่สมบูรณ์กลับมีพลังเช่นนั้น ดูเหมือนว่าวากุจะเห็นความสงสัยของเฉินผิงดังนั้นเขาจึงพูดว่าผู้มีพระคุณแผ่นหยกนี้เป็นกุญแจไขไปสู่สมบัติของเผ่าขัดเกลาร่างกายโบราณของเราหลังจากดาวน์โหลดหีบสมบัติแล้ว มีสมบัติหายากมากมายอยู่ในนั้น ต่อมาเกิดอุบัติเหตุขึ้นกับเผ่าฝึกร่างกายโบราณของเราผู้คนมากมายเสียชีวิตและบางคนยกเลิกการฝึกและฝึกพลังชี่ทางวิญญาณใหม่ ดังนั้นตำแหน่งของสมบัติจึงกลายเป็นเรื่องลึกลับจนถึงตอนนี้ยังไม่มีใครทราบพบที่ตั้งของสมบัติหลังจากตกทอดจากรุ่นสู่รุ่นเป็นเวลาหลายปีตอนนี้สมบัตินั้นได้กลายเป็นตำนานไปแล้ว และกุญแจหยกก็ได้รับความเสียหายด้วย แม้ว่ามันจะเสียหายแต่ก็มีค่าที่สุดเช่นกันของขวัญจากกลุ่มขัดเกลาร่างกายโบราณของเรา ของสำคัญขนาดนั้นทำไมคุณถึงให้ฉัน เฉินผิงประหลาดใจ แม้ว่าเขาจะช่วยชีวิตของวากุ แต่เขาไม่สามารถให้สิ่งสำคัญเช่นนี้แก่เขาได้ หากพวกเขาพบสมบัติด้วยตัวเองหลังจากเปิดสมบัติสมบัติหายากเหล่านั้นจะไม่เป็นของพวกเขาเองหรือผู้มีพระคุณคุณไม่รู้ว่ากลุ่มขัดเกลาร่างกายโบราณของเรากำลังเผชิญกับการสูญพันธุ์บางทีอาจจะไม่มีกลุ่มขัดเกลาร่างกายโบราณก่อนที่เราจะค้นพบสมบัติวิธีการฝึกฝนแบบนี้เป็นวิธีที่ยากที่สุดและเนื่องจากนี้มีคนน้อยลงเรื่อยๆที่ยังคงฝึกฝนด้วยวิธีการฝึกร่างกายแบบโบราณการ์ดหยกใบนี้อยู่ในมือของฉันไม่มีประโยชน์อันใดและมันจะนำอันตรายมาสู่ฉันคนในตระกูลเกาบังคับให้พวกเรานักหลอมร่างกายโบราณภักดีต่อพวกเขาเพียงเพื่อให้ได้การ์ดหยกใบนี้ฉันจะมอบการ์ดหยกให้คุณตอนนี้ถ้าผู้มีพระคุณถูกลิขิตไว้บางทีเราอาจจะพบสมบัติของร่างกายโบราณของเราก็ได้ตระกูลขัดเกลาและต้องมีแบบฝึกหัดของตระกูลขัดเกลาร่างกายโบราณของเราตราบเท่าที่ผู้มีพระคุณยังรักษาแบบฝึกหัดเหล่านี้ไว้สักวันหนึ่งปรมาจารย์แห่งการปรับแต่งร่างกายโบราณจะปรากฏตัวขึ้นอีกครั้งณที่แห่งนี้โลกนี้ขอบตาของวากุชื้นเล็กน้อยและสิ่งที่เขาพูดก็น่าสลดใจเล็กน้อยท้ายที่สุดแล้วกลุ่มปรับแต่งร่างกายโบราณของพวกเขากำลังจะพินาศและหายไปอย่างสมบูรณ์ในแม่น้ำแห่งประวัติศาสตร์ที่ยาวนานสำหรับพวกเขาผู้ฝึกฝนการปรับแต่งร่างกายโบราณมันโหดร้ายมากพี่ชายคุณไม่ต้องมองโลกในแง่ร้ายขนาดนั้นเผ่าขัดเกลาร่างกายโบราณจะไม่หายไปดังนั้นอย่ากังวลไปเฉินผิงต้องการบอกวากูจริงๆว่าในโลกคราวาสศิลปะการต่อสู้ยังคงเป็นที่นิยมอย่างมากและมีผู้เชี่ยวชาญศิลปะการต่อสู้มากมายแต่สำหรับปรมาจารย์ศิลปะการต่อสู้เหล่านี้ไม่ว่าพวกเขาจะกลายมาเป็นผู้ขัดเกลาร่างกายโบราณในท้ายที่สุดหรือไม่เฉินผิงไม่สามารถพูดได้ว่าพวกเขาเลือกวิธีการฝึกฝนร่างกายเพื่อฝึกฝนต่อไปหรือไม่ขอบพระคุณที่ติดตามเชิญรับชมบทต่อไปได้เลยนะครับบทที่ สองพันแปดร้อยสาม เอาคืนผู้มีพระคุณคุณไม่จำเป็นต้องเกลี้ยกล่อมฉันอีกต่อไปหากคุณล้มลงคุณจะถูกกำจัดตระกูลขัดเกลาร่างกายโบราณของเราก็พร้อมที่จะหายไปอย่างสมบูรณ์ไม่มีโอกาสที่จะออกจากที่นั่นตระกูลเกาได้ยึดครองทั้งหมดทรัพยากรทางตอนเหนือสุดขีดฉันมาที่เจียวลิ่งเคาน์ตี้ครั้งนี้และฉันแค่ต้องการได้รับเหรียญและทรัพยากรทางจิตวิญญาณผ่านวงแหวนแล้วนำกลับมาเพื่อให้ตระกูลขัดเกลาร่างกายโบราณของเราได้พักหายใจอัญญประกาศคู่ดูเหมือนว่าหลังจากที่ฉันกลับไปตระกูลขัดเกลาร่างกายโบราณของเราได้แต่รอการสังหารหมู่ของตระกูลเกาหลังจากวากูพูดจบน้ำตาสองหยดก็ร่วงหล่นและเขาก็ยัดจี้หยกเข้าไปในตัวเฉินผิงหลังจากที่ผูกมือของคุณหันกลับและออกไป เมื่อมองไปที่ด้านหลังของวากุเฉินผิงดูเหมือนจะรู้สึกอึดอัดเล็กน้อยดังนั้นเขาจึงไล่ตามเขาไปสองก้าวเดี๋ยวก่อนเฉินผิงหยุดวากุผู้มีพระคุณมีอะไรอีกไหมวากุมองไปที่เฉินผิงและถามคุณมีถุงเก็บของไหมเฉินผิงถามวากุพยักหน้าครั้งนี้ฉันนำถุงเก็บของมาด้วยและฉันต้องการเก็บทรัพยากรทุกชนิดเอามันออกไปเฉินผิงพูดวากุผงะจากนั้นหยิบถุงเก็บของออกมาแล้วพูดว่ารุ่นพี่ถ้าคุณต้องการถุงเก็บของนี้ฉันจะให้ด้วยบางทีฉันอาจจะไม่ต้องการมันอีกในอนาคตเขายื่นที่เก็บของให้กระเป๋าให้เฉินผิงวากุเข้าใจผิดเฉินผิงคิดว่าเฉินผิงต้องการกระเป๋าเก็บของแต่เฉินผิงยิ้มไม่อธิบายแต่เปิดถุงเก็บของจากนั้นโยนเหรียญจิตวิญญาณและทรัพยากรทั้งหมดที่ได้มาจากแหวนเก็บของของเขาลงในถุงเก็บของนี่คือเหรียญจิตวิญญาณนับสิบล้านเหรียญที่เราต่อสู้ในวันนี้และยังมีทรัพยากรอีกมากหากคุณนำมันกลับไปมันควรจะสามารถให้เผ่าขัดเกลาร่างกายโบราณของคุณมีชีวิตอยู่ได้ชั่วขณะหนึ่งหากมีโอกาสและเวลาข้าจะต้องขึ้นไปทางเหนือสุดเพื่อพบตระกูลขัดเกลาร่างกายโบราณของเจ้าตระกูลขัดเกลาร่างกายโบราณของเจ้าไม่ได้ไร้คุณธรรมแม้แต่น้อยอย่าท้อแท้หากเจ้าอดทนเจ้าสามารถขึ้นไปเป็นนางฟ้าด้วยเฉินผิงปลอบโยนวากุวากุมองไปที่เฉินผิงที่ถือถุงเก็บของไว้ในมือและน้ำตาไหลออกมาทันทีผู้ชายที่แข็งแกร่งซึ่งตัวใหญ่ห้าตัวและหนาสามตัวกำลังร้องไห้เหมือนเด็กในขณะนี้ไม่ง่ายเลยที่จะรู้สึกห่วงใยในสังคมที่ผู้อ่อนแอถูกผู้แข็งแกร่งรังแกในโลกแห่งสวรรค์และมนุษย์หลังจากที่วากุออกไปแล้วเฉินผิงก็โยนหยกลงในแหวนเก็บของแม้ว่านี่จะเป็นสิ่งที่ดีแต่เฉินผิงยังมีหลายสิ่งหลายอย่างที่ต้องจัดการและเขาไม่มีเวลาที่จะไปทางเหนือสุดขั้วเพื่อค้นหาสมบัติของตระกูลขัดเกลาร่างกายโบราณเฉินผิงฉันไม่เห็นคุณยังอบอุ่นอยู่เหรียญจิตวิญญาณและทรัพยากรนับสิบล้านถูกส่งออกไปดูเหมือนว่าเราจะยังคงอยู่ในลานเล็กๆนั้นต่อไปหลิวรูหยานมองไปที่เฉินผิงพูดด้วยรอยยิ้มขี้เล่นเมื่อมองไปที่รอยยิ้มของหลิวรูหยานเฉินผิงรู้ว่าเธอกำลังคิดอะไรอยู่ในใจนี่จะต้องเป็นการระลึกถึงสิ่งที่เกิดขึ้นในตอนกลางคืนอีกครั้งจิตใจอันอบอุ่นของคุณเฉินหาได้ยากมากในโลกแห่งสวรรค์และมนุษย์ผู้อาวุโสคนที่สามยกย่องเฉินผิงเอาล่ะไม่ต้องชมฉันอีกต่อไปในเมื่อเหรียญวิญญาณถูกส่งออกไปแล้วเราก็ได้มันกลับมาถ้าเราไปต่ออีกสักสองสามเกมเราจะชนะกลับมา เฉินผิงพูดด้วยรอยยิ้มคุณเฉินทำไมคุณไม่ไปชื่อเสียงของคุณแพร่กระจายไปแล้วและจะไม่มีใครเทียบคุณได้ถ้าคุณไปอีกครั้งอี้เหอพูดกับเฉินผิงถ้างั้นอย่าไปที่อารีนาตะวันออกไปดูอารีนาใต้กันเถอะเฉินผิงพูดพร้อมกับเดินไปที่อารีนาใต้วงแหวนทางทิศใต้ถูกเตรียมไว้สำหรับนักบวชระดับสี่ถึงระดับหกของอาณาจักรคอมโพสิตบอดี้เรียวและแม้ว่าเฉินผิงจะเป็นเพียงอันดับสองของอาณาจักรคอมโพสิตบอดี้เรียวแต่เขาก็ไม่กลัวที่จะพบกับนักบวชอันดับหกของอาณาจักรคอมโพสิตบอดี้เรียวมีคนไม่กี่คนที่เดินไปทางวงแหวนทางทิศใต้และก่อนที่จะถึงวงแหวนพวกเขาเห็นผู้คนมากมายรอบๆวงแหวนจากระยะไกลอารีนาที่นี่มีชีวิตชีวาไม่น้อยไปกว่าอารีนาทางตะวันออกขอบพระคุณที่ติดตามเชิญรับชมบทต่อไปได้เลยนะครับบทที่ สองพันแปดร้อยสี่ เทียบไม่ได้แต่ก่อนที่เฉินผิงและคนอื่นๆจะเข้าใกล้พวกเขาได้ยินเสียงกระซิบของใครบางคนวันนี้มันแปลกจริงๆคุณบอกว่าเฟอิเชียนเซ็กรวยมากและผู้อาวุโสที่สง่างามของเฟอิเชียนเซ็กมาแข่งขันกับเราเพื่อเดิมพันเล็กน้อยจริงๆฉันเห็นว่าผู้อาวุโสของเฟอิเชียนเซ็กในตอนนั้นฉันคิดว่าเธอเป็นขอทานด้วยเสื้อผ้าขาดรุ่งริ่งราวกับว่าเธอถูกทุบตีมาดูความตื่นเต้นจากข้างสนามกันเถอะตอนนี้ผู้อาวุโสของเฟอิเชียนเซ็กอยู่บนเวทีไม่มีใครโง่ที่จะเปรียบเทียบแม้ว่าเขาจะทำได้เอาชนะเขาผู้อาวุโสของเฟอิเชียนเซ็กจะต้องพิจารณาความแข็งแกร่งของเฟอิเชียนเซ็กที่อยู่เบื้องหลังพวกเขาด้วยเหตุผลหลักคือเราเดินทางและเราต้องสร้างเรือเหาะของเฟอิเชียนเซ็กซึ่งทำให้เฟอิเชียนเซ็กขุ่นเคืองและจำกัดการเดินทางของเราขากำลังเดินทุกคนคุยกันเสียงเบาแต่เฉินผิงและคนอื่นๆได้ยินจริงๆผู้อาวุโสเฟอิเชียนเซ็กเป็นไปได้ไหมว่าซือเทียเฉียวและคนอื่นๆก็มาถึงด้วยผู้อาวุโสคนที่สามกล่าวเป็นไปได้ไปดูกันเถอะเฉินผิงและคนอื่นๆผลักพวกเขาเข้าไปในฝูงชนแน่นอนเขาเห็นซือเทียเฉียวยืนอยู่บนสังเวียนเสื้อผ้าของเขาขาดรุ่งริ่งเล็กน้อยราวกับว่าเขาเพิ่งหนีเอาชีวิตรอดในเวลานี้ซือเทียเฉียวเหลือบมองทุกคนจากนั้นกำหมัดแล้วพูดว่าขอบคุณสำหรับการยอมรับเนื่องจากไม่มีใครแข่งขันกันฉันจะเดิมพันบนสังเวียนซือเทียเฉียวก็รู้เหตุผลเช่นกันทำไมหลายคนไม่แข่งขันกับเขาบนเวทีไม่ใช่เพราะพวกเขากลัวเขาและไม่สามารถเอาชนะเขาได้แต่เพราะพวกเขากลัวเฟอิเชียนเซ็กที่อยู่ข้างหลังเขา ดังนั้นจึงไม่จำเป็นต้องรุกรานเฟอิเชียนเซ็กสำหรับเดิมพันเล็กน้อยซือเทียเฉียวไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากมาที่เวทีนี้เพื่อรับเหรียญจิตวิญญาณพวกเขาถูกไล่ล่าและสังหารโดยอินทรีสายฟ้ากระหายเลือดและพระสงฆ์จำนวนมากถูกสังหารหรือบาดเจ็บซือเทียเฉียวและหญิงชราถูกสังหารและหนีไปที่อำเภอเจียหลิงแต่สิ้นเนื้อประดาตัวซือเทียเฉียวไม่สามารถแม้แต่จะเปลี่ยนเสื้อผ้าได้ดังนั้นเขาจึงทำได้เพียงไปที่สังเวียนชนะเดิมพันเปลี่ยนเสื้อผ้าให้ตัวเองหาที่พักผ่อนแล้วคิดเกี่ยวกับวิธีการรายงานกลับไปยังจักรพรรดิท้ายที่สุดการสูญเสียเทโรซอร์สามหัวไม่ใช่อาชญากรรมเล็กๆน้อยๆซือเทียเฉียวและหญิงชรายังไม่กล้าบอกเฟอิเชียนเซ็กเมื่อมองไปที่ซือเทียเฉียวบนวงแหวนเฉินผิงอดไม่ได้ที่จะหัวเราะออกมาดังๆเขาไม่ได้คาดหวังว่าชายคนนี้จะหลบหนีการไล่ล่าของอินทรีสายฟ้ากระหายเลือดแต่ท่าทางเขินอายนี่มันน่าขันจริงๆขณะที่สือเทียเฉียวรับพนันและกำลังจะก้าวออกจากสังเวียนจู่ๆก็มีเสียงหนึ่งดังขึ้นผู้อาวุโสสือมือของฉันคันและฉันต้องการขอคำแนะนำจากผู้อาวุโสสืออัญญประกาศคู่ในขณะนี้เฉินผิงเดินออกมาจากฝูงชนแล้วกระโดดขึ้นไปบนสังเวียนเมื่อสือเทียเฉียวเห็นเฉินผิงเขาโกรธและกังวลใบหน้าของเขาเต็มไปด้วยความโกรธเฉินผิงเจ้าคนไม่ซื่อสัตย์เจ้ากล้าโกหกเราเจ้าจะตายสือเทียเฉียวกัดฟันและพูดกับเฉินผิงนั่นเป็นการเขียนแย่ๆของนายเองแล้วฉันเกี่ยวอะไรด้วยเฉินผิงยกปากขึ้นแล้วพูดฉันซือเทียเฉียวโกรธมากและเขาต้องการจะทำเมื่อเขายกมือขึ้นแค่ตอนนี้เขายกมือขึ้นแล้วก็ปล่อยกลับเพราะเขารู้ว่าเขาไม่ใช่คู่ต่อสู้ของเฉินผิงเลยหากเขาต่อสู้ในสังเวียนจริงๆเขาจะแพ้อย่างแน่นอนจากนั้นการเดิมพันจะหายไปและเขาจะถูกเยาะเย้ยและใบหน้าของเฟอิเชียนเซ็กจะพ่ายแพ้วันนี้ฉันยังมีบางอย่างที่ต้องทำดังนั้นฉันจะไม่ต่อสู้กับคุณแต่จำไว้ฉันเฟอิเชียนเซ็กจะไม่ไว้ชีวิตคุณซือเทียเฉียวตะคอกอย่างเย็นชาและกำลังจะลงจากสังเวียนคุณออกไปไม่ได้ฉันอยู่ในสังเวียนถ้าคุณออกไปจากสังเวียนคุณจะถือว่าแพ้เดิมพันต่อไปเฉินผิงพูดด้วยรอยยิ้มข้าจะไม่แข่งขันกับเจ้าหลังจากซือเทียเฉียวพูดจบเขาก็เดินลงจากเวทีต่อไปจะเทียบหรือไม่เทียบก็ไม่นับว่านี่คือกฎของสังเวียนต้องเปรียบเทียบตอนอยู่บนเวทีเฉินผิงหยุดซือเทียเฉียวซือเทียเฉียวมองไปที่เฉินผิงและกัดฟันด้วยความโกรธแต่เขาไม่สามารถเอาชนะเฉินผิงได้และเขาก็ช่วยไม่ได้เฉินผิงเจ้าเป็นเพียงนักบวชระดับสองของอาณาจักรคอมโพสิตบอดี้เรียวและเจ้าไม่เหมาะกับแหวนวงนี้เลยข้าจะไม่รังแกตัวเล็กกับตัวใหญ่นับประสาอะไรกับเจ้า สื่อเทียเฉียวทำได้เพียงพูดถึงกฎของวงแหวนท้ายที่สุดแล้วทิศใต้เวทีนี้เตรียมไว้สำหรับพระสงฆ์ระดับ สี่ถึงหก ของอาณาจักรคอมโพสิตบอดี้เรียว บระแหลวจานสือโดนอีกแล้วไปที่ไหนก็โดนรังแก สาธุคืนนี้ขอได้ที่พักห้องข้างๆอาเฉินอีกจะได้จบจบไปโอเค อาอาอาขอบพระคุณที่รับชมและกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการจัดทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ